สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เอาแล้วเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้ปริศนาที่โรงงานแก๊สขนาดใหญ่ของประเทศรัสเซีย ไฟลุกเสียหายโชติช่วงชัชวาลและกองทัพ Ukraine ถล่มโจมตีด้วยอาวุธหนักใส่ตำแหน่งยานเกราะรถถังทหารราบของทหารรัสเซียใส่ไม่ยั้งปลิดชีพทหารรัสเซียได้จำนวนมากและโดรนปลิดชีพและโดรนหย่อนระเบิด Ukraine ทำลายยานเกราะรถถังรัสเซียเสียหายจัดหนักจัดเต็มและสั่งดูชีวิตนักรบกู้ชาติ Ukraine ในแนวหน้าการรบที่ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยจากการรุกรานของรัสเซีย เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพ Ukraine ผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ไฟเวรไฟกรรมลงประเทศรัสเซียอีกแล้วนะครับพี่น้องเมื่อได้เกิดเหตุการณ์ที่ระเบิดและไฟไหม้อย่างรุนแรงปริศนาที่โรงเก็บก๊าซของประเทศรัสเซียนะครับในพื้นที่เมืองซาราตอฟของประเทศรัสเซียจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับในบริเวณโรงเก็บก๊าซแห่งนี้ที่มีก๊าซจำนวนมหาศาลของประเทศรัสเซียนะครับที่คาดว่าเป็นโรงงานก๊าซขนาดใหญ่นะครับที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินใช้ในการดำเนินการทั้งส่งออกขายต่างประเทศหรือใช้ในประเทศรัสเซียเองหรือแม้แต่กระทั่งใช้ในกองทัพรัสเซียนะครับแต่งานนี้ก็เกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่น้องตามรายงานข่าวไม่ได้ระบุไว้นะครับเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้รุนแรงปริศนามากๆนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์มองเห็นควันไฟไล่หลายกิโลเมตรเลยนะครับพี่น้องจากบริเวณที่โรงงานก๊าซของรัสเซียแห่งนี้ระเบิดออกมานะครับที่ประชาชนชาวรัสเซียถ่ายคลิปวิดีโอไว้ได้นะครับและคาดว่าทำให้โรงงานก๊าซแห่งนี้ที่เป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินที่ใช้เงินจากการซื้อขายก๊าซเหล่านี้นะครับในการซื้อขายภายในหรือภายนอกประเทศรัสเซียเองสูญเสียก๊าซจำนวนมหาศาลมากมายแน่นอนนะครับระเบิดไฟไหม้เสียหายวอดวายซะขนาดนั้นก๊าซและไฟพอติดกันก็ระเบิดพุ่งออกมาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพี่น้องดับไฟก็ยากครับเพราะเป็นอันตรายต่อนักดับเพลิงรัสเซียอีกด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนมาลอบโยนก้นบุหรี่หรือลอบวางเพลิงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพี่น้องจู่ๆก็มาเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้โรงงานก๊าซยักษ์ของประเทศรัสเซียอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับพี่น้องซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไฟเวรไฟกรรมด้วยนะครับเพราะว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินไปทำให้ประเทศ Ukraine เขาไฟไหม้เดือดร้อนเสียหายมาวันนี้ระเบิดและไฟไหม้ลงประเทศตัวเองซะบ้างนะครับจะได้รู้ซะบ้างว่าการที่ไฟไหม้บ้านคนอื่นนั้นเดือดร้อนมากมายแค่ไหนเจ็บปวดมากมายแค่ไหนนะครับงานนี้ก็ถือกับว่าเป็นไฟเวรไฟกรรมหรือเทพอัคคีลงประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับในโรงก๊าซหรือท่อน้ำเลี้ยงของประเทศรัสเซียเองเพราะว่า มาให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นก็ถึงตัวไปนั่นเองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพ Ukraine ได้ใช้อาวุธหนักถล่มโจมตีตำแหน่งของทหารรัสเซียทั้งยานเกราะรถถังทหารราบรวมถึงตำแหน่งของทหารรัสเซียต่างๆนะครับที่อยู่ในแนวหน้าการรบที่มารุกรานประเทศ Ukraine งานนี้กองทัพ Ukraine ก็ได้ใช้อาวุธหนักที่มีถล่มซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งต่อทหารรัสเซียผู้รุกรานครับที่กองทัพ Ukraine ได้รายงานไปว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทหารของ Ukraine นะครับโดยหน่วยต่อต้านข่าวกรองทหารของหน่วยรักษาความปลอดภัยของ Ukraine ได้รายงานการโจมตียุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียรวมถึงชีวิตทหารรัสเซียที่รายงานไว้ว่าได้สามารถทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียเจ็ดคันยานเกราะต่อสู้ห้าคันจรวด เอ็ม แอล อาร์ เอส อีกสามคันและปืนใหญ่อัตราจรอีกเก้าระบบนะครับและมีทำลายปืนครกสี่เครื่องและมีทำลาย เอ ที จี เอ็ม หรือจรวดต่อต้านรถถังอีกสามคันนะครับและทำลายรถยนต์ของกองทัพรัสเซียอีกแปดคันรถบรรทุกสามคันนะครับและมีการทำลาย สามสิบห้า จุดยิงและป้อมปราการของทหารรัสเซียผู้รุกรานนะครับและทำลายโกดังพร้อมเครื่องกระสุนปืนอีกหนึ่งโกดังนะครับและทำลายโดรนที่บินอยู่บนอากาศอีกสามเครื่องและมีทำลายคอมเพล็กซ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งแห่งนะครับและเสาอากาศหนึ่งอันของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และทำลายเสาสื่อสารสี่อันนะครับเสาอากาศที่ควบคุมโดรนของกองทัพรัสเซียอีกสองอันและเสาอากาศสงครามอิเล็กทรอนิกส์อีกหนึ่งอันกล้องวงจรปิดอีกสามตัวนะครับพี่น้องตามที่กองทัพ Ukraine ได้รายงานไว้โดยหน่วยข่าวกรองทางทหารของ Ukraine นะครับพี่น้องที่ได้โชว์คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นวิธีที่ทำลายยานเกราะยุทโธปกรณ์และชีวิตทหารรัสเซียได้จำนวนมากนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยไม่มัวนิ่มแน่นอนนะครับที่ทหารรัสเซียเหล่านี้ถูกปลิดชีพถูกทำลายและยุทโธปกรณ์รถถังยานเกราะรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพรัสเซียถูกทำลายย่อยยับเสียหายยับเยินอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้ทหารรัสเซียจำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในโลกต่อไปรวมถึงยานเกราะรถถังยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ประเทศ Ukraine ต่อไป จากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ฝูงโดรน Ukraine นะครับได้ตามไล่ล่ายานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินจนทำให้ระเบิดเสียหายไฟลุกโชติช่วงชัชวาลบริเวณยานเกราะของกองทัพรัสเซียคันนี้นะครับพี่น้องที่กองทัพ Ukraine ได้รายงานไว้ว่ากองพันโดรนโจมตี Ukraine ที่ สี่หนึ่งสี่ นะครับพี่น้องได้ทำลายผู้รุกรานชาวรัสเซียและยุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคคาคีฟนะครับพี่น้องที่มีเหตุการณ์ที่ถูกโดรนทั้งยานระเบิดและพุ่งโจมตีนะครับทำลายยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียโดยเฉพาะยานเกราะรุ่น บี เอ็ม พี สอง นะครับถูกทำลายเสียหายย่อยยับไปจำนวนสามคันนะครับพี่น้องและรถของทหารรัสเซียอีกสามคันด้วยกันนะครับตามที่กองทัพ Ukraine โดยกองพันโดรนจู่โจม Ukraine ที่ สี่ห หนึ่งสี่ ได้รายงานไว้นะครับ งานนี้บุกมาเท่าไหร่ก็เสียหายเท่านั้นนะครับพี่น้องที่มีทั้งทหารรัสเซียขี่ยานเกราะขี่มอไซค์ก็มีนะครับ รวมถึงขี่รถถังมาก็มีถูกทำลายอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ กลายเป็นปุ๋ยเป็นเศษเหล็กในพื้นที่ของประเทศ Ukraine ต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีว่าดีมาลุกรานเขาก่อนช่วยไม่ได้ สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ ไปเป็นปุ๋ยในประเทศ Ukraine ต่อไป และภาพสุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เป็นชีวิตของทหาร Ukraine ในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับ ที่พวกเขาอุทิศชีวิต อุทิศเวลาส่วนตัวเพื่อมาปกป้องอธิปไตย ปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเอง ปกป้องชีวิตชาว Ukraine นะครับพี่น้องที่ถูกกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินชั่วร้ายมารุกรานมาปล้นแผ่นดินมาทำร้ายประเทศ Ukraine มาทำร้ายชีวิตประชาชน Ukraine งานนี้กองทัพ Ukraine ก็ได้ส่งทหารนะครับ ที่สมัครใจเต็มใจมารบเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองนะครับ ไม่ให้กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินมาปล้นมายึดประเทศ Ukraine ได้ง่ายๆ แม้ว่ากองทัพ Ukraine จะมีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่น้อยกว่ารัสเซียมากก็ตามนะครับ แต่ทหาร Ukraine เหล่านี้ก็ไม่ท้อถอยนะครับพี่น้อง ก็ยังสามารถกำจัดทหารรัสเซียผู้รุกรานได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะใช้ชีวิตที่ยากลำบากเหลือเกิน ในแนวหน้าการรบที่ต้องเสี่ยงอาวุธกระสุนของทหารรัสเซีย แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อทหารรัสเซียมาปล้นแผ่นดินของ Ukraine แบบนี้ ทหาร Ukraine นั้นก็มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีเกียรติยศที่มากกว่าทหารรัสเซียอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ไปลุกรานไม่ได้ไปปล้นประเทศใครนะครับทำเพื่อปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองนะครับพี่น้องงานนี้ถึงแม้ว่าจะเจอสภาพความยากลำบากแนวหน้าการรบทหาร Ukraine ก็ไม่ย่อท้อนะครับ เพื่อปกป้องอธิปไตยปกป้องชาติบ้านเมืองให้พ้นจากเงื้อมมือของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินได้ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะต้องสละชีวิตก็ตามนะครับทหารรัสเซียเหล่านี้ก็ไม่ท้อนะครับ ซึ่งเป็นนักรบกู้ชาติของแท้นะครับพี่น้องที่ทำเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองจริงๆต้องคอยติดตามให้กำลังใจพวกเขาต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ